เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Monster Hunter World ICEBORNE นะครับผม วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ Tips การแนะนำวิธีการเล่นอาวุธต่างๆนะครับ ซึ่งนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับอาวุธดาบโล่นะครับ เอ่อซึ่งเป็นอาวุธที่ผมเพิ่งมา เล่นในช่วงท้ายนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็กำลังเล่นอยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่า มันสามารถไปได้กับชุดเซตของ c r y p t o r o s นะครับ หรือเจ้าแพะทองเรานะครับ ของ Master Rank นะ จะมี skill ที่ช่วยในการ support ของทีมนะครับ ช่วยในการอำนวยความสะดวกนะครับ ในการ support ได้มากกว่าของภาค World นะครับ ซึ่ง อาวุธดาบโล่นี้นะครับ เป็นอาวุธที่สามารถกินยาได้ระหว่างที่ถืออาวุธอะไรออกมานะครับ สามารถทำให้เรา กินยาได้ช่วยเพื่อนได้ทันอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็เป็นอาวุธเพียงชิ้นเดียวที่กินยาตอนถืออาวุธได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บอาวุธได้ไวมากที่สุดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เมื่อเราชักอาวุธออกมากดเก็บอาวุธปุ๊บนะเสร็จแล้ว <laughs> นะไวมากนะฮะชักอาวุธมาเก็บอาวุธปุ๊บเสร็จแล้ว นะฮะ ผมอยู่กับเอ่อ อาวุธของซาฟี่นะครับซาฟิจิวานะครับเป็นดาบโล่ซาฟิจิว่าธาตุสายฟ้านะครับ ซึ่งทำการอัปเกรด จนถึง เวลที่กำหนดนะครับ ก็จะมีออร่าตามธาตุนั้นออกมานะครับ สีนั้นแล้วก็จะมีผ้าคลุมผิวสวยนะครับ เป็นอาวุธที่สวยงามชนิดหนึ่งนะครับ อาวุธดาบโล่นะครับ ในภาค Iceborne เนี่ยจะมีการเพิ่มเอ่อ ท่า combo ต่างๆมานะครับ อีกสามท่านะครับ ซึ่งสามารถ ใช้ต่อ combo ได้หลายๆอย่างเลยนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าอาวุธดาบโล่เนี่ย เป็นอาวุธที่เบานะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าอาวุธชิ้นนี้ถูก nerf ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ damage จากภาค Iceborne นะครับ ตอนเปิดตัวมานี่โหท่านี่บูมมากเลยนะครับ ท่า Perfect Rush นะครับผม ทำ damage ได้สูงมากจนถูก ทีมงานนะครับ nerf ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เบาลง แต่ก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้หลายแนวทางมากเลยนะครับ เป็นเอ่อทำ damage ตัวทำ damage ก็ได้นะครับ เป็นตัว support ก็ได้นะครับ แล้วแต่เอ่อใครจะเล่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราต้องการไปสู้กับมอนที่ว่ามันโหดนะฮะ ยากๆที่ว่าเรายังแบบไม่ถนัดอะไรอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้เล่นเป็นทาง support นะครับ ให้ปล่อยเพื่อนในทีมเนี่ยสร้าง damage ไปนะครับ แล้วเราก็ทำการคอยสนับสนุนโดยการเปิดจุดอ่อนให้กินยาให้อะไรทำนองนั้นนะครับ แต่เราก็ทำ damage ไปได้ระหว่างที่เรา support นะ ไม่ใช่ว่าเรายืนกินยาอย่างเดียวนะ นั้นจะค่อนข้างไร้ประโยชน์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึง สามท่าที่มีเพิ่มมานะครับ ท่าแรกก็คือท่า Slinger Burst นะครับผม ก็คือการ ใช้ Slinger นะครับ ยิงออกไปได้เลยนะครับ นะฮะ ปึ๊บ ไม่เหมือนกับอาวุธชิ้นอื่นนะครับอาวุธชิ้นอื่น อย่างเช่นดาบใหญ่เนี่ยต้องฟันไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะยิงได้นะฮะแต่อาวุธชิ้นนี้นะครับ สามารถยิงออกไปได้เลยนะฮะ โดยมี ปุ่ม U ก็คือ ให้เราทำการชักอาวุธออกมาใช่ไหมวิธีการกดนะครับของท่า Slinger Burst นะครับท่าแรกก็คือให้เรากด ตัว C เพื่อให้มีเป้าขึ้นมานะครับ เป็นเป้าแบบล็อก ถ้ากดเรากดตัว V เนี่ยมันจะเป็นเป้าแบบชั่วคราวนะ เราปล่อยแล้วมันก็จะหายนะฮะ กดตัว C ขึ้นมานะครับ พอมีเป้าขึ้นมาแล้วใช่ไหม เรากดปุ่ม F นะครับ แล้วมันตั้งท่าขึ้นมาแล้ว เรากด Control ได้เลยนะครับ มันจะเป็นการยิง ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ถ้าเรากด F มันก็จะเอาแขนลงแล้ว เห็นไหมฮะ โอเค โอ้ขอโทษ <laughs> โอเค เอาเปลี่ยนเป็นหินแทนแล้วกันเดี๋ยวงง จะได้เอ่อใช้นานๆหน่อย โอเคนะฮะ ทำให้ดูอีกครั้งนะฮะ กดตัว C เพื่อตั้งเป้าขึ้นมา กด P แล้วก็กด Control ฟืบ เห็นไหมฮะ แต่ถ้า เราไม่ได้ชักอาวุธออกมา มันจะเป็นการยิงไปธรรมดานะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นท่าที่เหมือนยิงเรียกอะไรทำนองนั้น <laughs> ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ท่านี้ดีกว่านะครับ เวลา เรา ถ้าเพอเอ่อท่านี้ใช้ท่านี้ดีกว่านะครับ มันสามารถต่อคอมโบไปท่าคอมโบอื่นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพูดให้หมดก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะค่อย โยงเข้ามาถึงกันนะครับ ต่อไปนะครับ ท่าที่สองก็คือท่า Cloud Uppercut นะครับผม ก็คือ การ กลิ้งแล้วก็เหวี่ยงกรงเล็บขึ้นไปกลางอากาศนะครับ จะทำให้เราสามารถเกาะ monster ได้นะครับผม โดยการ ชักอาวุธออกมานะครับ เหมือนเดิมต้องชักอาวุธนะครับ ถ้าไม่ชักอาวุธจะเป็นการกลิ้งเฉยๆนะครับ ชักอาวุธออกมากดกลิ้งไปนะครับ แล้วกดตัว V ปึ๊บ เห็นไหมฮะ จะเป็นการขึ้นไปเกาะ monster นะครับ ถ้าเรา ถ้าเรากลิ้งไปแล้วโดน monster นะครับ จะเป็นการเกาะ นะครับผม โอเค ไม่งงนะฮะ อย่างเช่น เอ่อ monster อยู่ข้างหน้าอะไรทำนองนี้ฮะ หรือเรากลิ้งหลบ ในจังหวะหนึ่ง ปึ๊บ เรากดปุ่ม V ได้เลยนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็เลือกจุดเอา แล้วก็เปิดแผลไปปึ๊บปึ๊บอะไรทำนองนี้นะครับผม ซึ่งมันสามารถเป็นคอมโบได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากดเอ่อกระโดดเกาะมอนอะไรทำนองนี้นะครับผม ก็เป็นท่าที่มีประโยชน์นะครับ โอเค ต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับ ก็คือท่า Perfect Rush นะครับ ก็คือท่าที่ผมบอกว่าโดน nerf damage ไปนะครับ เป็นท่าโจมตีที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในภาค Iceborne นะครับ ซึ่งมีความรุนแรงมาก นะครับผม มีการเข้าได้หลายขั้นตอนนะครับ เอ่อ ท่า เอ่อ ท่าแรกที่ผมบอกเนี่ย ท่า Slinger Burst เนี่ย พอเรายิงปุ๊บ เราสามารถเข้าท่า Perfect Rush ต่อได้เลยนะฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ก็เป็นท่า Perfect Rush ได้เหมือนกัน เห็นไหมฮะ และเป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่ผมบอกก็คือกดคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ย จะเป็นการเข้า Perfect Rush ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ มีการชาร์จเพิ่ม damage ได้นะฮะ เนี่ยจังหวะที่ กระโดดเข้าไปเมื่อกี้นะฮะ เรากด control ค้างนะฮะ จะเป็นการชาร์จนะฮะ แล้วเราก็กดคลิกซ้ายต่อไปได้เลยนะฮะ เช่น ปึ๊บ ปึ๊บ ถอยมาพุ่งเข้าไปกด control ปึ๊บ ชาร์จ คลิกซ้ายนะฮะ ก็เป็น Perfect Rush เหมือนกันนะฮะ ซึ่งผมว่าการชาร์จอย่างนี้จะได้ damage ที่สูงกว่านิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ถอยหลังมาพุ่งไปดาบออกซ้ายกด control ปึ๊บ แล้วก็คลิกซ้าย นะฮะ ก็ ท่าของดาบโล่ที่เพิ่มมาใหม่ก็จะมีเท่านี้นะครับ ส่วน combo ของตั้งแต่ภาค World เนี่ยก็คือการคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการใช้ดาบฟันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ คลิกสามครั้งนะครับ แต่จะเป็นการฟันสี่ครั้งนะครับ ปึ๊บ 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 เห็นไหมฮะ จะเป็น combo ที่วน loop ได้นะฮะ เราสามารถหันทิศทางได้นะฮะ ถ้าว่ามอนเคลื่อนไหวในทิศทางต่างๆนะฮะ และการคลิกขวาเนี่ยจะเป็นการ ฟันแล้วก็สามารถเป็นจังหวะ dash ต่อได้เลยนะครับ โดยการกดคลิกขวาอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งสามารถต่อได้หลายท่านะครับ ก็คือท่าไม้ตายของภาค World นะครับ ก็คือการชาร์จไปถอยหลังไปด้านหลังนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นกลางอากาศ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเราคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการฟันดาบนะฮะ แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสที่เราจะสามารถขี่ monster ได้นะฮะ แต่ถ้าเราคลิกขวาเนี่ยจะเป็นการถอยหลังนะฮะแล้วก็กระโดดขึ้นไปปุ๊บเราเอาโล่ ทำ damage ลงมานะครับแล้วก็ท่านี้จะทำให้คมของเราไม่ลดนะครับ ก็คือการใช้โล่แทนดาบนะครับคมเอ่อคมของดาบจะไม่ลดลงนะครับ นะฮะ ซึ่งมันสามารถต่อเป็น Perfect Rush ได้เหมือนกันนะอย่างที่ผมบอก คลิกขวาอย่างเดียวก็ได้นะ คือปกติแล้วเนี่ยที่เขาเล่นมันภาค World ใช่ไหมเขาจะโจมตีไปปุ๊บปุ๊บแล้วกดถอยหลังนะกดคลิกขวานะครับเพื่อเป็นการ ชาร์จอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ มีเงื่อนไขมากไปหน่อยนะฮะก็เลย กดคลิกซ้ายเอ้ยคลิกขวาอย่างเดียวเลยนี่มันสามารถเข้าได้เหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะผมไม่ได้กดถอยหลังเลยนะฮะก็คือกดคลิกขวาอย่างเดียว ในจังหวะที่แอนิเมชัน มันถอยหลังออกมาเนี่ยให้เราคลิกขวาค้างไว้มันก็จะเป็นการชาร์จเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมคลิกขวาค้างไว้แล้วพอเราปล่อยปุ๊บมันก็จะกระโดดเราก็เลือกเอาว่าจะคลิกซ้ายหรือคลิกขวาเพื่อเป็นท่าโจมตีต่อไปนะครับ และเราสามารถต่อเป็น Perfect Rush ได้ในจังหวะนี้เหมือนกัน แต่ว่า เห็นไหมฮะ มันมันไปได้หลายทางมากเลยนะครับซึ่งผมว่าแล้วแต่คนจะประยุกต์ใช้นะครับ อ่าอย่างวิธีแรกที่ผมบอกก็คือการคลิกซ้ายคลิกขวาอะไรทำนองนั้นใช่ไหมพอพุ่งข้างหน้าปุ๊บกด control ชาร์จปึ๊บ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  ปึ๊บ อ่าเห็นไหมฮะ damage ก็ได้ถึงหลักพันกันนะฮะเห็นเป็นอาวุธที่ให้มาตอนเริ่มต้นนี่ก็ damage เยอะเหมือนกันนะฮะขนาดถูก nerf แล้วนะครับเนี่ย ซึ่งผมมองว่าทำ damage ได้ดีนะครับบางครั้งที่ลงซาฟิจิว่าเนี่ยซาฟิจิว่าก็ยังหันมาเล็งผมแทนเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าไม่ถูก nerf เนี่ยจะเป็นอาวุธที่โหดอาวุธชิ้นหนึ่งเลยนะครับ อ่าเห็นไหม แล้วแต่คนนะครับว่าจะ ไปประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทวนให้อีกครั้ง นะครับท่าแรกที่สามารถเข้าท่า Perfect Rush ได้นะครับก็คือ การต่อจากท่าเอ่อ Slinger Burst นะครับยิงไปเอ่อเดี๋ยวโทษ <laughs> ยิงไปปุ๊บแล้วเรากดคลิกซ้ายนะครับ นะครับคลิกซ้ายยาวไปเลยนะครับจะเป็น Perfect Rush นะครับผม นะฮะ damage เก้าร้อยสามสิบเก้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมรับมีดใหม่จะได้ดูว่า damage ต่างกันไหม และการกดคลิกซ้ายคลิกขวาไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจังหวะที่ถอยหลังมาแล้วไปด้านหน้าปุ๊บเรากด control ปึ๊บคลิกซ้าย ปึ๊บ อ่าเห็นไหม damage จะมากกว่าการยิง Slinger Burst เมื่อสักครู่นี้นะครับนิดหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอก แล้วก็มี การเข้าท่า Perfect Rush ท่าที่สามนะครับคือการกดคลิกขวา จนถึง combo เอ้ยจนถึงแอนิเมชันที่ถอยไปด้านหลังนะครับให้เรากดคลิกซ้ายเหมือนเดิมนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้นะ ปึ๊บคลิกซ้ายคลิกขวาปึ๊บ อ่าเห็นไหมฮะ เป็น perfect rush เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอทำอีกทีนะจะได้ดูความต่าง damage นะครับ เออผมว่าทำอย่างนี้น่าจะได้เยอะกว่าด้วย <laughs> โอเคนะฮะก็ อยู่ที่คุณผู้ชมนะครับว่าจะไปประยุกต์ใช้โดยแบบไหนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วผมแนะนำว่าให้เป็นดาบโล่เนี่ยให้เล่นเป็นแบบตัว support เพื่อนนะครับซึ่งมันทำ damage ได้ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นอาวุธที่คล่องตัวที่สุดนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยพยายามเปิดจุดอ่อนของมอนให้ทั่วตัวนะครับ อ่าพอเปิดจุดไปแล้วใช่ไหมมันจะเป็นขาวๆอย่างนี้นะฮะ เราก็ เปิดไปเลยทั่วตัวเลยนะครับผม ก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ ซึ่งดาบโล่เนี่ยมันเป็นอาวุธเบานะครับต้องทำการเปิดจุดถึงสองครั้ง แต่ถ้าเราใช้การกลิ้งแล้วใช้ท่า กรงเล็บ uppercut นะครับ claw uppercut เนี่ยก็จะสามารถเปิดจุดอ่อนได้ในครั้งเดียวเลยนะครับผม โอเค และผมก็จะมาพูดถึง skill ที่ สำคัญนะครับในการเล่นดาบโล่นะครับผมซึ่ง skill ที่ผมใช้เนี่ยเป็น skill สาย support นะครับ อ่าผมจะบอกไว้ก่อนเลย ผมใช้เนี่ยเป็นชุดของครูฟทลอสนะครับทั้งหมดเลยนะครับห้าชิ้นนะครับก็ โดยขาเนี่ยจะมี skill Critical Boost นะครับ Peak Performance นะครับ แล้วก็ ก็คือผมจะใส่เป็นชุด Alpha กับ Beta ผสมกันนะครับเพื่อเอา skill ในการ support นะครับผม แต่ ในส่วนของแขนเนี่ยผมใส่เป็นของคิรินนะครับคิรินของ Beta นะครับเพราะว่ามันจะมีสล็อตมาให้นะครับสามสล็อตเลยนะครับเห็นไหมฮะ ซึ่งผมว่ามันคุ้มและเราก็สามารถมาดันในการเล่นธาตุได้ด้วยนะครับเป็นธาตุสายฟ้านะครับผม อ่าส่วนตัวเนี่ยเป็น Speed Eating เวลสามเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนหัวเนี่ยเป็น skill Female นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับแต่ละ skill นะครับ ถ้าคนจะเล่นสาย support เนี่ย ต้องมี skill นี้นะครับ Wide Range นะครับผมก็คือ เวลาเรากินยาเนี่ยเพื่อนก็จะได้ ยาของเราด้วยนะครับเรากินเหมือนกินเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะครับแต่ว่ามันจะไม่เพิ่มเร็วเหมือนกับของเรานะมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ weakness exploit นะครับก็เป็น skill การทำจุดอ่อนนะครับก็คือ damage ที่ได้จากการทำจุดอ่อนตรงโจมตีตรงจุดอ่อนเนี่ย จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับสกิล Peak Performance นะครับ เป็นสกิลที่ติดมากับชุดของ Curve Slash นั่นก็คือเวลาเลือดเราเต็มเนี่ยเราจะมี damage เพิ่มนะครับผม โอเค แล้วก็สกิล Free Meal นะครับ ก็คือสกิลสาย support อย่างที่ผมบอกนะครับ เอ่อมัน support ยังไงก็คือ เรามียา สิบ อันเนี่ย เรากินไปเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ โดยปกติเนี่ย ยามันจะยุบลงเนี่ยเรากินหนึ่งอันมันก็หายเลยใช่ไหมแต่สกิล Free Meal เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ ทำให้เรากินแล้วไม่เสียไอเทมชิ้นนั้นนะครับ อย่างเช่นสกิล Free Meal เนี่ยเวลสามเนี่ยมันจะมีโอกาสติดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งสกิลของเคิร์ฟไอชุดของ Curve Slash เนี่ย นะฮะมันจะมีสกิล Free Meal Secret นะครับ ก็คือใส่ สี่ ชิ้น จะทำให้มีโอกาส ติด ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <laughs> ซึ่งเยอะมากๆ แล้วก็มีสกิล Speed Eating นะครับ ซึ่งมีผลในการช่วยชีวิตเพื่อนอย่างมากนะครับผม ซึ่งเรากินยาได้ไวเนี่ยเพื่อนก็จะมีโอกาสรอดในกรณีที่แบบเลือดใกล้จะหมดแล้วอะไรทำนองนั้นนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ แล้วก็สกิล Gust นะครับ ก็คือ ของชุด Curve Slash เนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ย สามารถตายได้หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ โอเค ก็คือเหมือนการตายนะครับ โดยการเล่นดาบโล่เนี่ยเรา ไม่เล่นเป็น support ก็ได้นะครับ ก็คือเราเอาสกิล Wild Range ออกแล้วก็ไปดันธาตุดัน Attack แทนนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยเป็นสร้อยของสกิล Wild Range นะครับผม ก็จะทำให้เรา support เพื่อนใช่ไหม ถ้าเราจะดัน damage เนี่ยเราก็เปลี่ยนอันสร้อยนี้เป็นสร้อยธาตุเป็นสร้อย damage อะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็ พยายามดันธาตุกับคีไอให้เต็มนะครับ ส่วน Attack เนี่ยถ้าช่องมันเหลือค่อยดันดันตามมาทีหลังนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะ แล้วแต่ คนจะไปประยุกต์ใช้นะครับผม ซึ่งมีอีกสกิลหนึ่งก็คือสกิล Slinger Burst นะครับผมที่ผมไม่ได้แนะไม่มีในชุดนี้นะครับ เพราะว่าผมจะเล่นเป็น support อย่างเดียวนะ ไม่เน้นการยิง Slinger ที่อย่างท่าแรกที่ผมแนะนำให้ดูนะ อ่าผมผมจะไม่ค่อยเน้นทำท่าอย่างนี้นะฮะ ผมจะเน้นเป็นแบบเออกินยาไปอะไรทำนองนี้นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะดู ปกติเรากินยาไม่มี Speed Eating เนี่ยมันจะกระดกอึกอึกอึกกว่าจะหมดนะฮะ นี่พอเรากินปุ๊บ ฟึบฟึบฟึบเสร็จแล้วนะฮะ แล้วดูผมกินสองครั้งแล้ว potion ยังอยู่ครบสิบขวดเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็คือสกิล Free Meal เนี่ยทำงานนะครับ เห็นไหมสามครั้ง ยายังไม่ยุบเลยนะครับ ซึ่ง ปกติเราไปลงเอ่อ เวลาเราล่ามอนเนี่ยเขาจะมียาฟรีแจกให้ในรังใช่ไหมฮะในกล่องนะฮะซึ่งผมแนะนำว่าให้สาย support เนี่ย นำยาตรงนั้นมาให้เยอะที่สุดเลยได้สิบอันยิ่งดีนะ ถ้าเป็นเล่นด้วยกันอะไรทำนองนั้นนะฮะแล้วก็กินไปนะฮะเล่นไปกินไปเล่นไปกินไปอะไรแบบนี้ ก็ผมเชื่อว่า ยาไม่หมดแน่นอนนะฮะจนกว่าจะฆ่ามอนนั้นได้ แต่ถ้ากรณีที่ยาฟรีแจกหมดแล้วนะฮะเราใช้เอ่อ Mega Potion ของเราก็ ร่อยหรอแล้วนะครับ ให้เราทำการพกน้ำผึ้งไปนะครับ เห็นไหมผมจะพกน้ำผึ้งมานะครับ เพื่อแล้วก็เรามา craft กับ potion นะครับ ที่เรามีสิบขวดก็จะกลายเป็น Mega Potion อีกนะครับ ซึ่งผมแน่นอนว่า ถ้าเรามียาถึงสามสิบขวดอย่างนี้นะครับ ไม่มีทางที่ยาจะหมดแน่นอนนะครับจนกว่ามอนตัวนั้นจะตายนะครับ ผมตั้งแต่ผมไปเล่นมาผมก็ยังไม่เคยใช้จนหมดนะฮะ ซึ่งเป็นสาย support ที่ดีมากๆนะครับ โอเค ก็สำหรับการเล่นอาวุธดาบโล่นะครับ ในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากมีมีข้อผิดพลาดพูดติดติดขัดอะไรไปบ้างก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ขออภัยในที่ลงคลิปช้าด้วยนะครับ แล้วเนื่องจากว่าผมติดงานนะครับ ต้องขอให้เข้าใจกันจริง ๆ นะครับผม ก็อาทิตย์นี้ก็ จะเป็นเข้ากะอีกกะหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้มีเวลาว่างมากกว่าอีกกะหนึ่ง ก็ผมก็จะทยอยทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นทุกอาวุธก็ขอเวลาศึกษาอะไรทำนองนี้หน่อยนะครับ ก็ถ้าท่านใด ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม โย่